ต้นนี้ทำไมมันสวยขนาดนี้ ต้นนี้สวยมากนะคะ นี่ดูใบนะคะ ดูใบแบบโอ้โห มันเหมือนแบบลายไทยแบบ ใบแบบใบบอนเก่านะคะ แบบสวยสีสดมาก นะคะ นี่นะคะ สวยมากเลย อันนี้มีนามว่าต้นนพเก้านะคะ นพเก้า นี่ต้นนพเก้าใบลำต้นแข็งแรงนะคะ ลำต้นแข็งแรงเลย นะคะ นี่ดูใบใกล้ๆ ดูความสวย จะมีสีเหลืองสีเขียวสีแดง แดงเข้มแดงอ่อนนะคะ อันนี้จะเป็นแดง อ่าสีแดงแล้วก็เขียว นะ แล้วก็สีเหลือง นะคะ เขียวเข้มเขียวอ่อนโหใบนี้ครบเลย ใบสวยมากเลยนะคะ ต้นนพเก้าแข็งแรงนะคะต้นนี้ นี่ใบแบบ ไม่ต้องใช้ไม้ค้ำเลยนะคะ เนี่ย อันนี้ทนแดดทนฝนนะคะ เป็นไม้นอกตู้นะคะ ไม้นอกตู้ ต้นนพเก้าสวยงามมาก ใบแบบสวยมาก สวยมากๆ นี่ให้ดูใกล้ๆดูความ ความสวย สีสดมากนะคะ เนี่ย สวยมาก นี่